สวัสดีครับพบกับผมทนายรถไถซิ่งครับ วันนี้อยู่กับหน้างาน เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ ครับของเสียหนึ่งครับวันนี้ครับ จะพามาดู งานงานไถนะพี่น้องพันสามครับ รอบค่ำครับ สิบเจ็ดนาฬิกามั้งครับ รอบค่ำครับ ไถรอบค่ำนะครับวันนี้ หยุดรถไถนะพี่น้องไปจับกบครับ <laughs> พอดีได้กบพอดีครับ ก็ไถไปไถมาก็ได้ของกินไปด้วยครับพันสามครับ กบ ตัวใหญ่ครับ อ่าวันนี้ก็ ถือว่า เข้าสู่เดือนนี้ก็เข้าสู่ หน้างานแห้งแล้งนะพี่น้อง ถ้าเข้าสู่เดือนพฤศจิกาครับตุลาพฤศจิกาครับ เดือนนี้ก็ถือว่าเป็นเดือนที่แห้งแล้งครับแต่ว่าหน้างานนี้ก็ถือว่าเปียกอยู่นะพี่น้อง เพราะว่าก็ มันเป็น นาเก่านะครับ หรือทิ้งเพื่อไว้ปลูกอ้อยครับตรงนี้ครับมันเป็นที่นาครับมันเลย เลยยังมีความชื้นครับสามารถปลูกอ้อยได้สบายครับเพราะว่าไม่แห้งนะครับ ส่วนใหญ่หน้างานอื่นจะแห้งแล้วนะครับ หน้างานนี้ก็ถือว่าเปียกดีอยู่นะพี่น้อง โอ้เข้าลึกครับ นี่แหละครับผานสามตัวนี้แหละครับ มิดผานเลยนะครับ โอ้ว่าจะไปถ่ายใกล้น่าจะลำบากนะพี่น้อง ฝุ่นครับ ผานตัวนี้ผมก็ไปไถ รถไถผมดูแล้วนะครับ ถือว่าเป็นผานที่ใช้ดีนะครับแล้ว และก็เข้าลึกด้วยครับ ผมปรับผานใหม่ๆนี่ไถไม่เป็นนี่ น้ำมันห้าร้อยนี่ไถได้แค่สองไร่ครึ่งนะครับ จำมิดผานเลยนะครับปรับผานไม่เป็นครับ ผมก็เพิ่ง ใช้เป็นงานเป็นครั้งแรกนะครับ มาเอาผานของเสียหนึ่งเนี่ยครับไปไปไถครับ ใส่รถไถฟอร์ดห้าพันของผม สองไร่ครึ่งนี่หมดน้ำมันห้าร้อยนะครับกลับมาบ้านหมดพอดีเลยนะครับ เพราะว่าผมก็ตั้งผานไม่เป็นนะครับเป็นงานแรกด้วยครับ แต่ว่าแต่ว่าพอ พอมาคิดดูดูไปดูมาก็ว่าเจ้าของตั้งหางไม่เป็นครับ เลยเปลียงน้ำมันครับ น้ำมันห้าร้อยนี่อย่างต่ำต้องไถได้เจ็ดถึงแปดไร่นะพี่น้อง ของผมนี่ได้แค่สองไร่ครึ่งเลยนะครับ ลูกหลังนี่มิดตลอดเลยนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้ถ่ายคลิปให้ดูครับ เพราะผมก็ยังตั้งหางไม่เป็นครับแต่ว่าพอเอาไปมาเดี๋ยวนี้ก็ พอตั้งเป็นแล้วนะครับ แต่ก่อนเย็นที่ผ่านมาผมก็ตั้งไม่เป็นนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็ตั้งเป็นแล้วนะครับ ก็ มือใหม่ก็น่าจะเป็นทุกคนแล้วครับสำหรับอาชีพรถไถครับ ตั้งผานไม่เป็นก็ปรับเข้าลึกๆก็เปลียงน้ำมันเหมือนของผมครับ ของผมก็เปลียงน้ำมันนะพี่น้องอ้าว นี่แหละครับหญ้ามันเยอะครับ ติดท้องแล้วครับ หน้างานนี้ก็ออกย้อนย้อนแสงหน่อยนะพี่น้อง เพราะว่ามันก็ เป็นหน้างานที่ค่ำแล้วนะครับ ออกมืดๆนิดหน่อยครับ น่าจะเป็นหน้างานของสุดท้ายของเสียหนึ่งแล้วครับ แปลงนี้ครับ เพราะว่าแปลงนี้มันก็ ถือว่ายังเปียกดีอยู่นะครับแต่ว่าแปลงอื่นก็ปลูกเสร็จหมดแล้วนะครับ น่าจะเป็นแปลงสุดท้ายแล้วครับ ว่าแปลงนี้มันก็ เป็นพื้นที่ที่มีน้ำขังนะครับ พรุ่งนี้น่าจะได้ปลูกนะครับ เดี๋ยวผมจะมีคลิปให้พี่น้องได้ดูครับ สำหรับพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวผมหา หันหาก่อนนะครับเดี๋ยวมันย้อนแสงครับเดี๋ยวเป็นมืดๆครับ โอ้หญ้านี่รกมากนะพี่น้อง นี่แหละครับสาเหตุที่เปลียงน้ำมันครับ ไถไปแล้วแล้วก็มีวัชพืชแบบนี้เราติดไปด้วยครับ ของผมนี่ก่อนจะเปลียงน้ำมันก็ ใบอ้อยนะพี่น้องใบอ้อยนี่ไม่ได้ เผาไฟนะครับติดผานตลอดครับ เปลียงน้ำมันเลยนะครับ ถ้าเจอแบบนี้ครับ ติดผานไปตลอดเลยครับ นี่แหละพี่น้องมาเก็บภาพบรรยากาศให้ดูครับตอนค่ำครับ ดินก็เปียกดีนะครับ หน้างานของเสียหนึ่งครับ หน้างานพันสามนะครับ พันสามตัวนี้ก็ถือว่า ซื้อมาก็ได้โอ้หลายปีแล้วนะพี่น้อง ก็ถือว่าใช้ดีครับเป็นผานมือสองครับผานตัวนี้ครับ ไถดีไถเข้าลึกครับ มาเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องได้ดูครับเผื่อจะคิดถึงกันครับ เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ ของเสียหนึ่งครับรถสามปีนะครับ สี่พัน กว่าชั่วโมงครับเกือบ ห้าพัน แล้วครับ ถือว่าเป็นรถที่ใช้งาน เยอะพอสมควรนะพี่น้อง และไม่ได้จอดอยู่บ้านนะครับ ที่ผมเห็นนี่ออกงานทุกวันเลยนะครับ เพราะว่าพื้นที่ปลูกอ้อยก็เป็นร้อยไร่นั่นแหละครับ ไม่ใช่ธรรมดาครับ ปลูกอ้อยเป็นร้อยๆไร่เลยนะครับ เสียหนึ่งครับไม่ใช่ธรรมดานะครับ โอ้มิดเลยครับ ผมว่าน่าจะได้เอาผานเจ็ดมาตีครับ หรือผานหกครับ เสียหนึ่งผานหกครับ เพราะว่า รอยไถของผานสามนี่มันยัง ไม่ละเอียดดีนะครับเป็นก้อนอยู่ครับ น่าจะได้เอาพัน หกมาตีครับดินถึงจะละเอียดครับ ถึงจะปลูกง่ายนะครับสำหรับหน้างานปลูกอ้อยครับ หรือโรตารี่ครับพอดีครับผมว่า รอบนี้เป็นรอบที่สามแล้วนะครับ รอบแรกก็ พันหกครับรอบสองก็พันสามครับรอบนี้ก็พันสามอีกครับ เป็นน่าจะเป็นรอบที่สามแล้วครับรอบนี้ ก็ถือว่า รถตัวเองครับไถหลายๆรอบก็ดีพี่น้อง ถึงจะเกิดดีครับ ถ้าเป็นรถรับจ้างนี่น่าจะไม่ไหวนะพี่น้อง ค่าแรงรถนี่ ไปหมดแล้วนะครับ กว่าจะขายอ้อยได้ทุนคืนนี่ไม่ไหวนะครับ ถ้าเป็นรถที่ จ้างเขานะครับแต่ว่านี่รถตัวเองก็ ไถไปเลยครับ เติมตั้งแต่น้ำมัน สี่ห้าร้อยก็ไถไปเลยครับ วันละหลายไร่อยู่ครับ นี่แหละพี่น้องมาเก็บภาพบรรยากาศให้ดูครับ อ้าวก็ขอฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ